สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับสวนลูกค้านะคะ ที่หมู่บ้านโคกน้อยนะคะ กับชื่อคลิปทางที่บากบั่นกับฉันที่เลือกเดินนะคะ เราก็มาติดตามอาการนะคะ หลังจากที่ลูกค้าเนี่ยฉีด ดึงแล้วก็ตัดใบขิงรอบสุดท้ายไปเนาะ เพราะว่า รอบนี้เขาได้ครบกำหนดที่จะต้องฉีดยาแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูบรรยากาศโดยรอบเนาะว่าหลังจากที่ตัดใบขิงรอบสุดท้ายไปแล้วเนี่ย เขาตัดดีขนาดไหนดอกชุดออกมาขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูกันให้ทั่วๆเลยนะคะ ไปจ้า จากที่เดินดูนะคะ ก็ใบเนี่ยยังมีอาหารเยอะมาก เพราะว่าใบยังมันมากอยู่เลยทุกคนเห็นไหม มันแบบ มันมากๆนะคะ อาหารเนี่ยยังดีมากอยู่เลย ก็คิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะคีเลตที่เราให้ใส่ด้วยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเจอนะคะ ก็คือหนอน หนอนกับผีเสื้อบินปะปายเนาะ แต่ไม่เยอะมากนะคะ ทีนี้รอบนี้เดี๋ยวเราจะให้ยาคุมไข่หนอนกับยากำจัดหนอนชนิดดูดซึมเนาะ เพราะว่าเขาเริ่ม จะเจาะตามก้านดอกแล้วนะคะ มันก็เลยเป็นอันตรายในระดับหนึ่งเนาะ ถ้าเราไม่กำจัดอะเดี๋ยวเขาจะเป็นผลเสียระยะยาวนะคะ ถ้าเกิดว่าหนอนกินเนี่ยเรียบร้อยเลย หนอนระบาดเนี่ยแป๊บเดียวจริงๆ วันเดียวนี่หมดก้านหมดกิ่งเลย เนี่ยอันตรายมาก คือถ้าเจอหนอนอะรีบกำจัด หนอนนี่เป็นสิ่งที่อันตรายที่เราจะรู้สึกระแวง ในช่วงดอกนะคะ ช่วง ทำยอดก็จะระแวงเรื่องนึง พอช่วงเริ่มเป็นดอกก็จะระแวงกันอีกเรื่องนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกโซนนึงนะคะ จะได้มาสรุปกันเนาะว่า เราจะไปที่ทางไหนกันดีนะคะ ไปค่ะ ทุกคนคะ ลูกเขาก็ยังอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้แข็งแรงแล้วนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวแปลงเนี้ย เราก็มาสรุปกันเลยเนาะว่า เป็นชุดผสมเทียมนะคะ ไวโปโมฟีดเนาะ แล้วก็น่าจะได้บวกคีเลตเพิ่มนะคะ แล้วก็เป็นยาหนอนเนาะ ประเภทดูดซึมกับคุมไข่นะคะ แต่ว่าตัวไวโปโมฟีดเนี่ย เราจะลดตัวโมฟีดลงเหลือครึ่งนึงนะคะ เพราะว่า โดนฝนกระทุ้งบ่อยมากช่วงนี้ ก็คือเขามีส่วนผสมของสาหร่าย เราก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะลดลงมาสักครึ่งนึง เพื่อที่จะไม่ให้ใบเขาแรง เพราะว่ามันยังมีใบอ่อนปะปลายนะ ที่เป็นใบอ่อนอะ อยู่กระจายทั่วๆเนาะ เราก็ไม่อยากให้ตัวนั้นอะ ใบเขาแซงขึ้นมานะคะ เรากลัวใบกลืนในบางส่วน ก็คือถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณ 10% เราต้องบอกก่อนว่าเราควบคุมได้เราก็จะควบคุมนะคะ แต่ถ้าควบคุมไม่ได้เราก็จะไม่สนใจในส่วนของ 10% นี้เนาะ ทีนี้อันนี้เรามองดูแล้วอะเรามีความรู้สึกว่า มันได้ พอมันได้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยเดี๋ยว เราพยายามจะดึง 10% เนี่ยมาให้มันได้เต็มที่เลยให้มันได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะ เอากลับมานะคะ ทีนี้การบวกคีเลตก็จะเร่งให้ใบแก่ขึ้น เพราะว่าถ้าเร่งใบแก่ขึ้นเนี่ยมันจะลดอัตราการระบาดของหนอนด้วย เพราะหนอนเขาจะกินแค่ใบอ่อนเนาะ ในส่วนของ ใบแก่เนี่ยจะเป็นหนอนบางชนิดนะคะ ที่เขาจะเข้ามากิน แต่ถ้าเราสามารถป้องกันหนอนชนิดไหนได้สักชนิดหนึ่งอะเราก็ต้องป้องกันเนาะ เราต้องป้องกันช่วยนะคะ ไม่ใช่แบบว่าโอ๊ยหนอนพูดถึงหนอนใบอ่อนใบแก่หนอนกินหมด ไม่ใช่นะ เราต้องพยายามป้องกันช่วยเขานะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังเนาะว่าทำไมฉันไม่ตั้งใจที่จะป้องกันมันเลย ประมาณนี้นะคะ เคลียร์ใบอ่อนให้แก่ให้เร็วที่สุดอย่างน้อยเนี่ย พอใบแก่ปุ๊บเนี่ยส่งอาหารมาช่วยได้เนาะ ในเรื่องของใบอ่อนเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องหนอน แม้ว่ามันจะเป็นบางชนิดที่ไม่กิน แต่มันก็ยังมี หนอนที่กินใบอ่อนอยู่เนาะ ถ้าเราเร่งให้เป็นใบแก่ซะแล้ว หนอนที่เขากินใบอ่อนเขาก็กินไม่ได้แล้วไง เพราะมันเป็นใบแก่หมดแล้ว ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจร้านส่งเสริมเกษตร Facebook ออยส่งเสริมเกษตรไซงาม ช่องแดง YouTube ออยโซนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย